สวัสดีครับ ปืนจากช่อง Gun Go Global นะครับ ตอนนี้ปืนก็อยู่ที่ Lake Tekapo ครับ ก็เมื่อเช้านี้ ปืนไปเอารถเช่ามานะครับ เป็นรถกินนอนอีกแล้ว แล้วก็ขับมาจากไครสต์เชิร์ชนะครับ ลงมา เดี๋ยวไม่รู้ว่าคืนนี้จะไปถึงที่ไหนนะครับ เดี๋ยวปืนจะพาไปดูรถที่เช่ามานะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไง นี่นะครับ นี่ก็คือรถที่เช่ามานะครับ เป็นรถที่นอนได้ 3 คนครับ แต่ว่ามีปืนกับโรเบิร์ตแค่ 2 คน เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับ ตามเข้ามาเลย นี่ข้างหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นที่คนขับ แล้วก็ที่นั่งครับ ส่วนถัดมาตรงนี้นะครับ ก็เป็นที่ อย่างนะครับ เข้ามากันเลย ตรงนี้ก็เป็นที่นั่งของคนที่3นะครับ ซึ่งจะปรับให้เป็น ที่นอนก็ได้ด้วยนะครับ เป็นเตียงได้ แก๊สครับ ห้องน้ำที่นี่เล็กครับ เล็กมากๆเลย ให้ดู แล้วก็มีที่อาบน้ำ ตรงนี้ก็มีไมโครเวฟนะครับ แต่ว่ายังใช้ไม่ได้ต้องต่อกับ ไฟจากเมนนะครับถึงจะใช้ได้ มี ที่เล่น DVD แล้วก็มีที่เก็บของตรงนี้ มี ตู้เย็นนะครับ และข้างหลังเนี้ยนะครับ ก็จะเป็นที่นั่ง มีโต๊ะอยู่ตัวหนึ่ง ซึ่งตอนกลางคืนก็สามารถปูให้เป็นที่นอนได้นะครับ
นี่ครับ พอเปลี่ยนสภาพเป็นที่นอนเรียบร้อยแล้ว ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้ครับ จบลงแล้วนะครับ วิดีโอสั้นๆครับสำหรับการพาชมรถนอน คันนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ